Oh my God!
เอาขอโทษครับพี่
<laughs>
เอาสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย มาแล้วมาแล้วความโหดกูฮึบเนี่ยปะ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 บังโป๊ะปะ โอเค
โอ
ขอบคุณครับพี่ชาย
้
เฮ้ยมันเกือบรอดไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหนีไปหนีไป
ผม เฮ้ย อันดับที่หนึ่งตัวประกัน เอ้ยขอบคุณน้องชายเฮ้ยอาตีได้ใช้หรือเปล่ากูถามแค่นี้ ฮึบ โอเคขอใกล้ๆสวยน้องแล้วกูหลบ
Thank you.
โอเคหมดแล้วอุ้ยหมดแล้วโอ้โหนิ่มกระจอกมากมากบายสอจอโจ เออชิวอะชิวอะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ชิวอะฮึบฮึบเหมือน อ้าวเฮียละ
อะไรอะ <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วมึงจะขำอะไรคือกูถามเอ้านิ่มกระจอกมากมากบายสอจอโจไอ้นิ่มนี่ก็ตัวหนึ่ง นะ เฮ้
พี่จะทำผมเลยพี่จะทำผมเลย
ปะ
อย่างนั้นเลยพี่ชาย
โอ้ยแต่ก็ไกลเหมือนกัน แต่ขอเยอะจวงไข่ก็พอโอ้เอาแล้วดีกับไกลละอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
<laughs>
ได้เวลาละ เป็นทุกอย่างให้เธออะไรจะโดดทำไม มึงจะโดดทำไม
พี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่พี่ผมขอโทษ
เฮ้ยมันรู้บ้างสจจอยู่นะ สจมึง เฮ้ ฮึบ ไม่โดนนี่สจโจบอกแล้วสจโจทำงาน โอ
เออ้
มันหมดแล้ว skill มันอะ โอ้ยไม่หมดอีกเหรอ ดีกูกันได้ทำไรอะทำไร
โอ
หมาล่าเนื้อทำงาน
้
นี่ ว้าวสจโจมึงตาย โอ้ พี่ชายหยุดก่อนโอ้
<laughs> เออมาโดน พี่ชายหยุดก่อน
สจโจมึงฮึบตายได้เหมือนกันโอ้ย ไป
นี่สวยป่ะพี่
เอ้ยขอบคุณครับเสี่ยแหมคุณก็จะตายซะแล้วต่อเวลาชีวิตที่กูอีก
เอ้ ย
โอ้
เออ
สวยสวยสวย
นี่พี่เองนอนนี่พี่เองนอนนี่พี่เองโอ้โห
ฮึบ โก
เหี้ยละ
มันโดนหมดอะมันโดนหมด
โก โก
เหี้ยอะไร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 
โก โก โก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  อีเบ้เบ้เบ้
เฮ้ย
เรื่องของพี่ดิ
อี สวยแต่น้องสวยสวย
โอ้ย
ยักก็ อันดับที่หนึ่ง สวย โอ้ย อะไร ช่วยด้วยแม่จ๋าช่วยด้วยเจ้าแม่จ๋าแล้วมึงเป็นที่อะไรล่ะเฮ้ย
ใช่นะที่ใช้ดอนแล้วเมื่อกี้อะ
กระดากระดูกันดีกระดา
ไอ้
โกโกโก จริงอย่างนิ่มอ่ะดูนะอยู่คนเดียวอ่ะดูทำอะไรกูไม่ได้เลยดูดิ
อะไรพี่
โอ้ยเกี่ยวอะไรโอ้ย
ก็เลิกก็เต้นเลยลิตายี่ ฮ่าสวยน้องสวยน้องสวยน้องอยู่กันเยอะๆรักกันเยอะๆ
บ้าเดียว
โอ
รักกันเย้อะๆรักกันเยอะๆ
ยกูต
เดียว
รักกันเยอะๆรักกันเยอะๆ
รักกัน
อีเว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 
สวยอะไรทำอะไรหืม ไหวปะน้องฮึบ
โอ้ยกูเกี่ยวอะไร
ดีอยู่ที่ก่อนอยู่ที่ก่อน อันดับที่หนึ่ง นี่ดูไรดูลูกศิษย์มึงนี่ดูลูกศิษย์มึงนี่มึงดูลูกศิษย์มึงนี่มึงดูลูกศิษย์มึง นี่นิ่มกระจอกมากมากบายสอจอโจดีคำนี้เลยอ่ะจริง ฮึบนี่ไง เราละบะ โบะส่งนี่ก่อน
โอ้ยไม่ขัดกูต่อ
เฮ้ยช่วยกูช่วยกูช่วยกู
โอ้ มาช่วยแล้วพี่
ไอ้กู
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย อันนี้เหี้ยน่ะโอ้
อีเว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 อี
my god
อีเว้ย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 
เว อีเวอีเวอีเว เหี้ย
โอ้ยเหี้ยละ ขอบคุณครับพี่
อยู่ด้วยกันก่อนอ้า
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่แหมไอ้ก็ ฮึบ นี่ไงเจอกูดิ
เอ้ย FC ตัวไอ้เดี๋ยวเปิดตีด้วยชิบหาย
มาดิมึง
เหี้ยไม่เปิดตีกูไม่ได้ยินเสียง
มาดิ กูมาแล้วไอ้น้องกูทำเหี้ยอะไรกูจะระเบิดหน้ามึง
โอ้ยจะเอากูตายใครวะ ไม่ฮีโร่ไม่ได้
ฮึบหลบโอ้
อะไรอีเหี้ย
แล้วมึงทำไม
เฮ้ยเฮ้ยก็เนี่ยเฮ้ยสวย
เอ
ตายดิตายดิสิ
น้องสวยน้อง
อ
ไอ้เบ้เบ้
โอเค
เบ้
เออ
ไอ้เบ้อีกกระดือมีป่ะพี่ยี่คนอีป่ะน้อง
โอ้
เมื่อจะเอาบอสกูออกไปไหม
อะไรอะไรฮึบหลอกมันหนึ่งทีเอ้ย
เอ๊ะ
อุ้ยโอ้ยอ่านแล้วเลยเอาดาวเอา
เมียม แต่แค่คนเดียว
อีเบ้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 
ตายไอ้เหี้ย ยังไม่ตาย
อีเบ้
เฮ้ย
อีกกระดืออีกแล้วน้อง
แต่ซ่อนไม่ได้วะ
โอ้โห ทำไร
ปะเหยิง
อุ้ยเอาเชียละ โอเค
เอาได้ไปแล้วนี่พี่ชายผม
แล้วมีอะไรหรือเปล่าน้องมีอะไรหรือเปล่ากูได้ไปแล้วมันมีอะไรหรือเปล่ายักหย่อยเอ้ย
เฮ้ย
อีฮ่าเอ้ยตาเขดีนะเราน่ะ ยักหย่อย
ยะหยิง
ยักหย่อยฮึบ โอ้โหเอ้าโง่หมดเลยเฮีย
โอ้โชน ผมสวยป่ะพี่
โยงขายของว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรอ่ะพี่
อะไรอะไรมีอะไรหรือเปล่าน้องมีอะไรหรือเปล่า
มี
อะไร มีหัวไหมโอ
นิ่ม
้
อีเวอีเวอีเว
ขับบ้านเกิดความเชคไอ้เหี้ย
อีตัวละครอนิเมะ
อ้า พี่กล้วยระวังบนหัวด้วย
ไม่เป็นไรน้องมานี่ก่อน
ไอ้ซีตัวน้อยมีอะไรมาให้
ตายอะไรกูคือผู้อยู่รอดเลยดิโทษทีนะ
โอ
กูคือผู้อยู่รอดอะทำไมอะก็กูคือตัวละครในอนิเมะอะทำไมกูคือตัวละครในอนิเมะอะทำไมจริงปะจริงปะจริงปะ
้ มันจะพาพี่ขึ้นไป โอ้ เอ อ
เฮ้ย
รอหน้าไป
พี่นะ
รอหน้าไปเอ้ยรอหน้าไปตัวละครในอนิเมะ
เอ
ตัวละครในอนิเมะ
ดังอยู่แล้ว
อ
ดอกเอ้
พี่ดังอยู่แล้วดังอยู่แล้วดังอยู่แล้วก็ดัง
ย อี ต้องสับดักไปแล้วเหรอ
ยังอยู่ไปที่อะไรที่โง่แล้วกูมาแล้วไงอีเหี้ย
เปียก เอาไม่เปียก
แล้วกูต้องกลัวมึงไหม
ก็มาดิ
ไอ้เหี้ยตัวละครอนิเมะ
อันดับที่หนึ่งโอ้ไม่ทันโอ
ไอ้เหี้ย
ยิงไม่ใช่ยิงกู
้ ฮึบ นี่ไงตัวละครในอนิเมะมาแล้วไอ้น้อง
ไปรีบไป
แม่งเอ้
เอา
ย
อีเบ้
ไหนตัวละครในอนิเมะ
ตัวละครในอนิเมะอันดับที่หนึ่งอัง โอ้ยอีเบ้อิ่มเลยต้องไงน้อง ออกเกดีเราอยากจะมาจะลอยกันที่ทำเพี้ยอะไรล่ะครับโอ้โหอิ่มขนาดนี้ขอบคุณที่เรียกนะครับเสี่ยแหม เลี้ยงขนาดนี้ก็อิ่มเลยอะครับ
เออ